สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีแหละครับครับทางช่องก็ได้มีโอกาส มาในตลาดเนาะครับเนาะครับก็มาหาซื้อของครับ ก็ใกล้มื้อบุญแล้วครับบุญเดือน4บุญผะเหวดบ้านเฮาเนาะครับเนาะครับก็มาหาซื้อของ ครับ ก็มื้อนี้มีแนวทางแล้วครับทางช่องมีแนวทางนะครับเด้อครับเพิ่นเพิ่งส่งมาให้เนาะครับเนาะ ปู่กูแก้วครับ ปู่อยู่อำเภอกูแก้วเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาครับ ครับสำหรับตัวเลขของปู่กูแก้วก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะงวดที่แล้วของเพิ่นก็แตกครับ เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะสำหรับเลข3ตัวมา1ตัวมา2ตัวนะครับ ครับ จับเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นงามอีหลีครับ งามทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ว่างามครับตอนนี้ก็ได้มาซื้อของแล้วครับก็สิได้ลงตัวเลขเลยครับให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะหาหม่องเหมาะๆครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยงครับ การไปการมาครับ จากช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับ นำเสนอกับพอดีแหละครับก็สิได้มาเอาตัวเลขครับ มาเอาตัวเลขกับเก๋ใหญ่เมืองทองแหละครับเป็นเลข ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับมาขอไปพร้อมรถครับ เนาะครับเนาะการ ครับเพิ่นก็ขายของอยู่นี่แหละครับในตลาดเมืองทองนี่แหละครับกับสำหรับเก๋ใหญ่เด้อครับเด้อครับ ครับเฮาเข้ามาเบิ่งตัวเลขกับปู่กูแก้วกันเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับก็มางามๆครับเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อหาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ ทางช่องก็สิได้หาจับลอตเตอรี่แหละครับทางเสี่ยงยาพาเลาะครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะบาดนี้ครับ ครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลข ของปู่กูแก้วนะครับเด้อครับ ครับงวดที่แล้วของเพิ่นก็3ตัวมา2ตัวครับมา3ตัวมา2ตัวครับ ก็งามครับสำหรับเลขปู่กูแก้วนะครับเด้อครับเอาไปจับไปบายเบิ่งครับหาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ ครับเป็นเลขของปู่ เป็นปู่กูแก้วเนาะครับเนาะครับ กูแก้ว งวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่1เมษายนเนาะครับเนาะวันที่1เมษายนวันที่1เมษายนครับก็67เนาะครับเนาะมาเบิ่งตัวเลขของเพิ่นครับ ครับตอนนี้ก็ เขาเจ้าก็ไปซื้อของตลาดพุ่นละครับ ครับสำหรับเลขปู่กูแก้ว บนครับบน สำหรับเลขบนเพิ่นให้ไปที่2ตัวเดียวครับ จับคู่เลขจับคู่กับปู่ก็ให้มา02 72ครับ 72 02กับ72 42 42นะครับ ก็เลขเป้ากับ22นะครับเนาะครับ ครับ นี่ครับเป็นสำหรับชุดบนครับ สำหรับมาชุดบนปู่กู่แก้วครับ เลขเพิ่นว่าหลายตัวครับเลขน้อยๆเนาะครับเนาะครับ ปู่กู่แก้วครับ สำหรับล่าง เก่งมันกูโตของเพิ่นว่าเนาะครับเนาะครับงามๆสำหรับ ล่าง เลขล่างนะครับเด้อครับเลขล่างเพิ่นให้0กับ9ครับ0กับ9เด้อครับเด้อครับ0 9ครับ0กับ9จับคู่คู่เดียวครับมาคู่เดียวเนาะครับเนาะ เน้นเม็ดเดียวไปเลยครับสำหรับปู่กู่แก้วครับสำหรับเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวครับ เลข สำหรับอาจารย์สิมาก็มีแค่นี้ครับ มาให้69ตัวเดียวครับ69ครับ สำหรับเลข3ตัวปู่กู่แก้วให้มากแนวทางของเพิ่นนะครับเด้อครับเอาไปจับเบิ้งครับพิจารณาเบิ้งครับสำหรับเลข3ตัว เลข3ตัว9 4 2ครับเอางามๆครับสำหรับเลข3ตัวครับ3ตัว มา2ตัวครับสำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อ3ตัว3ตัว 3ตัว มา2ตัว ครับเอานี่เด็กของเพื่อนครับเพิ่นเขียนมาแบบนี้ครับ3ตัวก็มี3ตัวมา2ตัวครับมี2 2และ6อันนี้แหละสำคัญครับตัวนี้แหละครับสำคัญครับ6ตัวสุดท้ายก็8แหละครับ ครับเอา คือสิเห็นเลยเนาะครับเนาะชัดๆเบิ่งไปนำกัน สำหรับตัวเลขครับ เลขเพิ่นกับบ่หลายตัวครับ อันนี้เป็นชุดของปู่กู่แก้วนะครับเด้อครับ งวดวันที่1แหละครับ วันที่1เมษายนเนาะครับเนาะครับ สำหรับบนเพิ่นให้มา 2ตัวเดียวครับมา2ตัวเดียวนะครับเนาะครับ เด่นมาให้กับ02แหละครับ02ครับ22เป็นตัวรองนะครับเด้อครับ24กับตัวรองครับรองไว้ครับ นี่ครับเป็น ตัวเลขของปู่กูแก้วครับ เบิ่งนำกันชัดๆครับ แคปหน้าจอไว้ครับเพื่อบ่พลาดนะครับเนาะครับ สำหรับเลข3ตัวนะครับเด้อครับ3ตัวมี942 942ก็ให้น้อยๆครับสำหรับเลขล่าง69ครับเก่งครับ3ตัวมา2ตัวครับ3ตัวมา2ตัวเอาไปจับไปบายเบิ่งครับ อันนี้ทางช่องเด้อครับเด้อทางช่องนำเสนอครับ เอางามๆครับ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันที่นี่ครับ เอาง่ายๆเนาะครับเนาะสำหรับปู่กูแก้ว งามๆไปเลยครับ บ่อีหยังมากมายเพิ่นว่า งวดนี้ครับ ปู่กูแก้วงวดวันที่1 เมษายน67ครับ บนปู่ให้มา2ตัวเดียวครับเอาไปจับไปหลุดไปวิ่งเลยครับเด้อครับ บ่แน่มันอาจจะ26ก็สิมากตัวเก่าก็ได้ครับ มา2แล้วครับ02กลมครับ72 72 42 22นะครับ ครับสำหรับล่างมันก็หายมาก0กับ9เอา0กับ9ไปวิ่งเลยนะครับเด้อครับเพิ่นจับมาให้คู่เดียวครับ เพิ่นจับ6 9มาคู่เดียวครับสำหรับปู่กูแก้วเพิ่นจับตัวเดียวโคโลแล้วครับ ตัวเดียวเน้นๆเนาะครับเนาะ เน้นๆไปเลยงวดนี้ครับเพิ่นว่า ครับ ฟ้าปีนไปเลยเพิ่นครับ สำหรับ3ตัวมีอยู่1หางครับ มีอยู่1ตัว1หาง942ครับ ครับงามๆอันนี้เป็นตัวเลขของปู่กูแก้วนะครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขงวดวันที่1 เมษายนล่ะครับเอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวยครับ หาเบิ่งเด้อครับเด้อลอตเตอรี่ครับจับเอาครับ หาเบิ่งสนับสนุนรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขก็มีความเสี่ยงแหละครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ตัวเลขครับพิจารณาเบิ่งครับสำหรับผู้มักครับผู้ขัดกับผ่านเด้อครับเด้อครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับเอาเบิ่งชัดๆครับ ครับ เพื่อสิโชคสิหมานครับเพื่อสิร่ำสิรวยลอตเตอรี่ครับรางวัลที่1เด้อครับเด้อครับงวดนี้ครับ ครับขอให้เข้าทุกผู้ทุกคนครับ เต็มๆแหละครับ หาเบิ่งเอาครับลอตเตอรี่ครับงวดนี้แหละครับ งวดวันที่1นี่ครับมาจ่อๆนี่เนาะครับเนาะใกล้แล้วครับมื้อนี้ก็วันที่28แล้วครับ ครับ สำหรับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับก็ฝากติดตามไว้นำครับ สำหรับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็เสนอลาวพัฒนานำอยู่ครับ ครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ กดไลค์หนึ่งไลค์มีความหมายนะครับเด้อครับ สำหรับทางช่องเนาะครับเนาะ ครับ หนึ่งไลค์มีความหมายครับ กดแชร์ แชร์ให้หมู่ให้พวกเบิ่งไปนำกันหลายๆ ครับ เพื่อเผยแพร่ไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ครับ ว่าปู่กู่แก้วเพิ่นตัวเลขเพิ่นมาจังซั่นจังซี่ครับ สิโอเคเนาะครับเนาะ ขอขอบพระคุณครับ ครับ ท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ โชคๆ หมานๆ ครับ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มีครับ พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ